ฉีกทุกกฎ บีม กวี ยกพวงมาลัยช่อโต อวยพรวันเกิด ออย ผู้คุมกฎของบ้าน วันเกิดผู้คุมกฎของบ้าน เป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ สำหรับครอบครัวของอดีตบอยแบนด์ยุค เก้าสิบ อย่าง หนุ่มบีม กวี ตันจรารักษ์ และภรรยาคนสวย ออย อติพร จิตธรรมวงศ์ ซึ่งครอบครัวนี้มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารัก พร้อมทายาททั้งสี่มาให้แฟนคลับได้เห็นถึงความน่าเอ็นดูของเจ้าตัวน้อยอีกด้วย ล่าสุดเมื่อวานนี้ สี่ ตุลาคม หกหก เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณแม่ออย ทางด้านสามีหนุ่มบีม ก็รีบยกพวงมาลัยช่อโต อวยพรทันที พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นด้วยว่า สุขสันต์วันเกิดคุณออย อติพร ภรรยาของบีมกวี หม่ามี้ของ ที พี ไอวา อัญญา ผู้คุมกฎของบ้าน ผู้จัดการของช่อง บีมออยชแนล ซีดของเพจ ออยซีดสตอรี่ ทุกหน้าที่คือสมบูรณ์แบบครับ ผมยืนยันได้ มีความสุขมากๆนะที่รัก งานนี้หลังจากที่โพสต์ออกไป แฟนๆก็อดไม่ได้ที่จะต้องเข้ามาคอมเมนต์แซวบอกว่า พ่อๆวันเกิดเขาต้องให้ช่อดอกไม้สาวนะ แต่พ่อๆให้พวงมาลัย บ่งบอกว่าเคารพและสักการะเลย เคารพภรรยา ชีวิตเจริญรุ่งเรืองแน่นอนค่ะ เอช บี ดี นะคะ มีออย ผู้คุมกฎของบ้าน ผู้คุมวิญญาณพ่อๆ